Good morning. วันที่ ยี่สิบแปด day twenty-eight เหลืออีก สาม วัน ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เมื่อวานดูบอลเยอรมันกับสเปน ก็อะไรล่ะครับ ก็ cheat อีกแล้วสิครับ นะฮะ ก็ต้องอ่ะก็ต้อง suffer ไปในสิ่งที่เรา cheat เนาะแต่ก่อนอื่นเลย ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปลุยต่อ อย่าลืม Vitalizer X ก่อนออกกำลังกาย ต้องบอกเลยว่า สามสิบ วันเนี่ย ที่จะถึงเนี่ยโหเป็นไปไปมาๆมันเร็วนะ พอเราเริ่มทำทุกวัน <coughs> ออกกำลังกายทุกวันแล้ว เอ่อเราจะเห็นความเอ่อเอ่อ improve improvement นะครับ จะเห็นความแตกต่างของร่างกายเพิ่มขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อไหร่ที่คุณเอ่อทำอะไรเขาเรียกอะไรทานอาหารหรือทานอะไรที่มันผิดแปลกเอ่อหรือที่ไม่ควรทาน <laughs> มันก็ต้องได้รับผลนั้นนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด day twenty-eight ก็ <coughs> เดี๋ยววันนี้ผมก็ผมอยากจะเล่น cardio เยอะๆนะอยากจะให้เหงื่อมันออกหน่อยเพราะเมื่อคืนก็ดื่มไปหลายพอสมควรเนาะสังสรรค์เวลามันสังสรรค์กับคนนู้นคนนี้มันก็ต้องมันก็ต้องมีนะแต่ถ้าเกิดเราอยู่ของเราคนเดียว หรือเราจะบางคนไม่ดื่มแล้วก็ถือว่าดีครับ แต่บางคนที่สังสรรค์อะไรก็ <coughs> เป็นเรื่องปกติ แต่มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เลวร้ายมากนัก ถ้าเกิดคุณยังมีวินัยนะครับในการออกกำลังกายในการทานอาหารนะครับ แล้วก็ทานตัวช่วยนะครับมันก็ช่วยนะฮะมันอาจจะไม่ได้ตรงตามเป้าหมายเราเป๊ะๆทีเดียว แต่มันก็สามารถแก้ไขได้นะครับ ไม่ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบว่าโหต้องมาเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่ เพราะว่าตอนนี้ร่างกายเรามันอยู่จุดที่จากที่เราเคยอยู่ที่ <coughs> แปดสิบสองกิโล ตอนนี้เราก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบหก นะฮะ ผมตั้งใจจะให้มันลดมาถึง เจ็ดสิบห้า กิโล แต่ไอ้ตัวกิโลเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวชี้วัดครับ ตัวที่ชี้วัดจริงๆแล้วมันคือตัวตัว fat mass หรือไขมันนะครับ ตัว mass ของมัน เขาเรียกว่าไขมันสะสมแล้วก็ ตัวไขมันโดยรวมนะฮะ ไอ้ตัวเนี้ยที่เราต้องการให้มันลด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด คุณหนัก น้ำหนักคุณเพิ่มขึ้นก็อาจจะอยู่ที่ว่าอาจจะเป็นเพราะกล้ามเนื้อก็ได้นะครับอาจจะเป็นเพราะหลายๆปัจจัยน้ำน้ำนี่ส่วนส่วนหนึ่งเลยส่วนส่วนที่มากที่สุดเลย เพราะว่าน้ำเนี่ยสำหรับผมนะมันสามารถลดได้กิโลสองกิโลต่อวัน เอ่อเราสมมติว่าเราชั่งน้ำหนักตอนกลางคืน ปุ๊บ ตอนเช้าเรามาชั่งอีกที มันก็สามารถลดได้กิโลกว่าถึงสองกิโลนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ตัว ค่าวัดของตัวน้ำหนักเนี่ยมันไม่ได้ชี้วัด สำหรับผมนะมันไม่ได้ชี้วัดเอ่อ มากนักแต่มันก็แค่บอกเฉยๆว่าโอเคร่างกายเราณปัจจุบันนี้อาจจะน้ำน้ำอาจจะไม่ได้ดื่มน้ำมากหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปแต่หลักๆแล้ว <coughs> ต้องบอกได้เลยว่า ยี่สิบแปดวันเกือบจะสามสิบวันแล้ว เป็นการออกกำลังกายที่ผมว่า ดีมีคุณภาพสำหรับผมและได้ผลลัพธ์ที่ ดี พอสมควรนะครับ ที่ผมก็แฮปปี้ แต่ส่วนไขมันตรงท้องอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมก็ต้องมาแก้ไขให้มันให้มันตามที่เราต้องการนะเนาะมันก็อาจจะใช้เวลานิดหน่อยแต่ก็ ตรงนี้เราถือว่าเราก็ลีนมาพอสมควรแล้ว แต่เดี๋ยวเรารออีกสามอีกสามวันนะครับก็คือวันนี้ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแล้วก็สามสิบ แล้วมาดูผลลัพธ์ โดยรวมทั้งหมด แล้วเดี๋ยวมันจะมีตัวชี้วัดที่ผมจะทำกราฟขึ้นมา อ่านะฮะอ่ะยังไงก็ตาม let's do it let's go วันนี้วันที่ยี่สิบแปด ไปไปออกกำลังกายกัน See you bye bye
X Music.
Hey, side boy, turtle shit.